คือองค์การอนามัยโลกเนี่ยเรามีสนธิสัญญาถ้าประเทศไหนที่มีการระบาดของโรคและเป็นอันตรายกับประเทศอื่นๆเราจะต้องรายงานอันนี้ให้กับองค์การอนามัยโลกถ้าเราเห็นเนี่ยตอนนี้มันเกือบ 20 ประเทศแล้วนะฮะที่ติดมาจากจีนตอนนี้องค์การอนามัยโลกเมื่อประกาศว่าให้เป็นภาวะฉุกเฉินแล้วทุกประเทศต้องร่วมมือกันฉะนั้นอันนี้ก็คือว่าทุกคนจะต้องส่งรายงานต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ให้โรคนี้มันแพร่กระจายมากขึ้น โรคนี้เนี่ยมันติดต่อง่ายไหมก็เห็นว่าทางจีนเนี่ยส่งมาว่าประมาณ 2.2 นะก็หมายความว่าคนที่ไม่มีภูมิเลยถ้ามาอยู่กับใกล้ชิดกับคนที่เป็นเชื้อเนี่ยอีก 2-3 คนอาจจะติดได้ตอนนี้มันเป็นโรคระบาดในประเทศจีนอย่างเต็มรูปแบบฉะนั้นในอู่ฮั่นเองเนี่ยเขาปิดนะทุกสถานที่ถึงวันที่ 2 ตอนนี้เขาได้เพิ่มไปถึงวันที่ 9 แล้วให้อยู่ที่บ้านก่อนยังไม่ต้องมาเป็นมาตรการที่ค่อนข้างเข้มข้นแต่ในที่สุดมันต้องร่วมมือให้เข้าใจเงี้ยว่าถ้าเราจามหรือไอเสมหะน้ำลายอะไรแต่อะไรเนี่ยมันก็จะออกมาถูกไหมฮะฉะนั้นซาโคโรนาไวรัสตัวอื่นมันจะติดต่อโดยละอองฝอยขนาดใหญ่คำว่าขนาดใหญ่หมายความว่ามันมากกว่า 5 ไมครอนแล้วมันจะไปได้ทักเมตร 2 เมตรมันก็จะตก บนพื้นเนี่ยค่อนข้างเร็วมันจะไม่ลอยอยู่ในอากาศถูกไหมถ้าเราไปสัมผัสผิวนั้นมาคลำหน้าคลำตาเราแล้วก็เข้าทางตาเข้าทางจมูกอะไรเนี่ยได้ง่ายกว่าถ้าเป็นเชื้อที่การติดต่อจากละอองฝอยที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ยผมว่าไอ้มาสธรรมดาเนี่ยมันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งถ้าเราอยู่ที่บ้านมันก็ไม่มีอันตรายแล้วก็คือถ้าเป็นบุคคลที่ทำงานในสถานพยาบาลเนี่ยพวกนี้เขาต้องการใช้แมสที่ค่อนข้างอาจจะเป็น N95 แต่คนทั่วไปผมคิดว่า ก็แล้วแต่สถานการณ์นะว่าการระบาดมีมากน้อยขนาดไหนการที่เราจะเฝ้าระวังคนที่เขาเดินทางมาแล้วคนที่เป็นเนี่ยก็จะต้องดูแลอาการดูอาการของเขาถ้ามีอาการหนึ่งก็คือมีไข้ไอนะหรือก็หอบไม่สบายหรืออะไรนะต้องรายงานด่วนเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้แยกผู้ป่วยแล้วก็การป้องกันก็จะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันนี้เราก็คงทราบครับว่ามันไม่มีเครื่องบินที่เดินทางจากอู่ฮั่นหรือจากกรุงเทพไปอู่ฮั่นแล้วแต่ก็ยังมีเครื่องบินที่มาจากประเทศจีนอยู่กรมควบคุมโรคนะแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการคัดกรองผู้ป่วยทั้งหมดของทุกลำที่มาจากจีนก็คือใช้ thermoscan สแกนแล้วก็ดูว่ามีผู้ป่วยนะที่มีไข้นะแล้วก็มีอาการอื่นๆที่จะสงสัยว่าอาจจะเป็นนั้นถ้าใช่นะก็จะมีมาตรการเราเรียกว่าการแยกตัวไปหรือว่า isolation การที่มันต้องกักตัวเนี่ยอันนั้นเป็นมาตรการที่จะป้องกันไม่ให้มันมีการแพร่กระจายของเชื้ออันนี้เราต้องร่วมมือการกักตัวไว้ก็ดีหนึ่งก็คือเราสามารถจะได้รับการรักษาอันที่สองก็คือเราไม่แพร่กระจายโรคไปให้คนอื่นฉะนั้นเราจะต้องใจกว้างมากๆทุกคนต้องเสียสละไม่ให้โรคเนี่ยมันระบาดในวงกว้างกว่านี้ ประเทศไทยนะถ้าเราไปดูนะคนจะแปลกใจว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับ 6 ของโลกเรื่องของความพร้อม ประเทศไทยเนี่ยนะครับได้เรียนรู้จากการระบาดของหวัดนกซาไข้หวัด 2009 แล้วก็เรื่องของอื่นๆเนี่ยทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะมองไปข้างหน้าได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยคัดกรองผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างเร็วมากเลยพอมีการระบาดเห็นไหม curve มันจะสูงขึ้น แล้วหลังจากนั้นมันจะลงอยู่แล้ว เพราะว่าพอติดเชื้อปุ๊บเนี่ยก็จะมีภูมิทันที มันไม่ติดครั้งที่2แล้ว เราจะเห็นว่าโรคเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปถึงจุดเอ็นของมัน ตอนนี้เรารู้มากขึ้นแล้ว ผมว่าพรุ่งนี้นะเราอาจจะรู้มากขึ้นอีก ฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยฟังข่าวที่เป็นทางการจากรัฐบาล ที่พยายามที่จะให้ข่าวที่ถูกต้องแท้จริง แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะต้องให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
โอเคค่ะสำหรับการ เรียนรู้ด้าน ไวรัสโคโรนานะคะ จากช่องนี้นะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ จากช่องนี้ขอขอบคุณช่องนี้มากค่ะที่ ช่วย ลงคลิปเรื่องโควิด -19 นี้จะได้ พานำมาเรียนรู้เรื่องโควิด -19 มากขึ้นค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้คอยติดตาม EP 2 นะคะเผื่อ ถ้าเกิดกด ไลค์ ให้นะคะ ค่ะ หนูไม่มีการบ้านค่ะ
ทำไมหนูไม่มีไม่อยากมาทำอะไรจัง
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มีการบ้าน